จีวรลูก จีวรลูกพ่อ มักลาต้องหายเด้อ ต้องฝ้าวหายครับ เข้มแข็งลูก เข้มแข็ง เข้มแข็งเข้าใจบ่ กินเยอะๆกินหลายๆ ต้องเข้มแข็งลูก หลวงตาคิดถึงบักลา พ่อคิดถึงบักลาเข้าใจบ่ครับ เดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย ขอแรงอกแรงใจ ขอกำลังใจให้เฮียจีวอนด้วยครับ ขอกำลังใจให้เฮียจีวอนด้วยนะ ให้เฮียจีวอนรีบหายครับ เนาะ ดูมองหน้าพ่อ ครับ ครับผมหายลูกหาย เมื่อกี้ พระอาจารย์หลวงตาป้อนอาหารเขาได้หลายหลอด4 หลอด สี่หลอด 4 5 20 20 ซีซีเลย เนี่ย กินสดชื่นขึ้นแล้ว เดี๋ยวย้ายกรงเดี๋ยวย้ายกรง คุยกับคุณหมอแล้วเมื่อกี้คุยกับคุณหมอคุณหมอแจ้งอาการ แจ้ง วินิจฉัยในการรักษา ก็ มันจะมี ตอนนี้ก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาฆ่าเชื้อ กำลังให้ยาฆ่าเชื้อครับ เขาไม่มีไข้ คุณหมอบอกผลค่าเลือดปกตินะ ผลค่าเลือดปกติแล้วก็ ตรวจเอดแมว ปกติไม่มีเชื้อเอดแมว แล้วก็ไม่มีเชื้อ อะไร เกี่ยวกับ พิษสุนัขบ้ามา ไม่มีแล้วก็ไม่มีเชื้อ อะไรทั้งสิ้นเม็ดแต่ว่าเลือดค่าเลือด เขาจางนิดเดียว เป็นอย่างนั้น ด้วยความที่เขาเสียเลือดเจาะเลือดไปตรวจเมื่อวาน เลือดเขาจางหน่อยเดียว เม็ดเลือดขาวก็ปกติคงที่ คุณหมอตรวจโดยละเอียดแล้ว วันนี้ไม่มีโรคเอดแมวไม่มี แล้วก็ภาวะหัวใจปกตินะ ภาวะหัวใจปกติไม่มี แทรกซ้อนไม่มีแทรกซ้อน เชื้อไม่ลงเลือดเชื้อไม่ลงเลือด เชื้อไม่เข้ากระแสเลือด เฮียจีวรเชื้อไม่เข้ากระแสเลือดครับ เลือดปกติตับไตปกตินะ ค่าตับค่าไตปกติ คุณหมอแจ้งเมื่อกี้ยืนคุยกันเมื่อกี้นี่ ก็เลยมาแจ้งให้ญาติโยมได้รับทราบมาแจ้งให้ FC เฮียจีวรได้รับทราบ เป็นห่วงหลวงตาเป็นห่วง เห็นเขาคุยกับเขาน้ำตาจะไหล บักลาต้องหายเข้าใจป่ะครับ จีวร จีวรลูก จีวรต้องหายลูก หาย เพียงเจ้าจงหายเจ้าจงเป็นเด็กดี เจ้าจงหายไปอยู่กับพ่อ เจ้าจงหาย ไปอยู่กับบักสะบง บักสะบงมันคิดถึงนะครับ ก็ มัน ระยะเวลาใช้ระยะเวลา4 วันวันที่27ที่เขาฟัดกันมา27 28 29 30วันที่1 4 วันเอง ไม่รวมวันนี้4 วัน 4 วันนี้ แบบโอ้ เชื้อนี่แรงมากเลย เร็วมากเลย หายลูกหาย พ่อเป็นกำลังใจให้ลูก เนี่ย ตอนที่ พระอาจารย์เข้ามาหาเขานอนอยู่ พอพระอาจารย์เข้ามา เขาก็เลยลุก ให้กินน้ำไปเยอะแล้วแล้วก็กินอาหาร กินอาหารก็ไปเยอะแล้ว กินอาหารเยอะครับ ก็อยากให้เขากินคุณหมอบอกกินได้กินได้อาหาร ก็คือขนมเลีย ขนมเลียนี่กินได้คุณหมอบอกกินได้ ยิ่งกินได้เยอะยิ่งแต่ดีคุณหมอบอก ไม่ต้องกลัวว่า ดูตาเขาแจ่มใสแสง ตาแสงถือโทรศัพท์นะ อีกร้อนหนึ่งพ่อขออีกร้อนหนึ่งครับ กินอีกร้อนหนึ่ง เฮ้ย อีกร้อนหนึ่ง แสบแล้ววะ แสบบ่วะ โอ้บ่ได้กินดอก บักบงมันบ่ได้กินก็บักลาดอก
ค่อนข้างรุนแรงต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวและ
อยากว่า
ต้องใช้นาน
อยากว่า
ก็ทำ
อยากว่า
หมายอะไรนะครับ ก็ได้ป้อนให้อยู่ครับแต่ว่าถ้าป้อนแล้วถ้าป้อนเยอะก็จะมีอาเจียนออกมา ตอนนี้ก็คือได้งดอาหารไปก่อน
กินก็กระดาษที่สุด
อ๋อหมอก็ไม่ได้ตกใจนะครับผมแต่ว่าโอกาสก็คือนานอยู่เหมือนกันตามที่แจ้งตั้งแต่วันแรก เพราะว่าโรคมันรุนแรงมาก
กินแต่ว่า ขอน้ำขอน้ำนะ
คุณหมอแจ้งแต่ว่าหมอก็ทำตามแผนของก็คือรักษาตามอาการแล้วก็แค่ ร่างกายน้องอะมีการปรับสมดุลร่างกายนะครับ ก็คือสวนยาไว้นะครับหมอก็บอกว่า
กินน้ำเยอะๆลูกมันจะได้แข็งแรงครับ
ให้ติดไว้จะได้วัดปริมาณ ของปัสสาวะด้วยว่าไตอะสามารถมีการสร้างปัสสาวะได้ไหม
เก่งแต่ว่า
หรือไตมีการแบบผิดปกติไปมากขึ้นไหม
เก่งแต่ว่า อยากหายเร็วเด้หนูกินน้อยๆนะ
ก็ของน้องอะ
เรื่อง
เรื่องของน้ำตาลก็โอเคดีนะตอนนี้ที่ดีขึ้น
เนาะ
ครับแต่ว่าเบื้องต้นอะ
เก่งแต่ว่า
หลักๆก็คือลด
เก่งแต่ว่า
ค่าความเป็นกรดในร่างกายน้องอะยังค่อนข้างสูงมากๆอยู่ ใช่ก็ต้องให้น้ำเกลือเพื่อปรับสมดุล ของร่างกายด้วย
เก่งว่ะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เฮียจีวอนด้วย ให้เฮียจีวอนหาย กลับคืนมานั่งสมาธิกับหลวงตา มาฟังธรรมกับหลวงตาอีกครับ ให้เฮียจีวอนหายพาน้องๆฟังธรรมพาน้องๆนั่งสมาธิครับ เนาะบักหลาเนาะ เฮ้ย มันเก่งเถอะวะ มันเก่งเถอะวะ แทบ <laughs> แทบเอ้ เดี๋ยวคุณหมอก็ป้อนเอง เดี๋ยวคุณหมอก็ป้อนเองหมดละ เดี๋ยวคุณหมอก็ป้อนเองลูก เวลาหิวคุณหมอก็ป้อนถึงเวลาคุณหมอก็ป้อนเข้าใจบอกครับ เวลาต้องกินได้คุณหมอป้อนอาหารบักลาต้องกินได้ เนี่ยอยู่ที่วัดเหมือนกันอยู่ที่วัดนี่พระอาจารย์มีแต่พระอาจารย์ป้อนเขา ถ้าไม่ป้อนก็นั่งเขี่ยนั่งเขี่ยให้เขาเขาก็กินเขากิน ถ้าเราไม่นั่งเขี่ยถ้าเราไม่ป้อนนี่ จีวรเนี่ยเขาติดนิสัยแบบนี้แหละเขาจะไม่กิน ถึงทีอาหารไว้เนี่ยถึงทีอาหารไว้เขาก็ไม่กิน เพราะว่าต้องนั่งเขี่ยต้องนั่งป้อนเขา ก็บอกคุณหมออยู่ต้องป้อนเขา ค่าดูแลค่าใช้จ่ายไม่เป็นไรเต็มที่ไปเลย หลวงตาไหวเฮียจีวอนเขามีทุนของเขา ไม่ต้องห่วงครับผม ไม่ต้องห่วงเลย ก็จะได้เข้ามาเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่ง4 โมงเย็น4 โมงเย็นจะได้มาเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็มีโยมที่เดินทางมาจากกรุงเทพมาเยี่ยมเขาด้วย กำลังบินมาครับกำลังบินมา มีคนรักคนเมตตาเฮียจีวอน หายเด้อเวลาเด้อเวลาต้องหาย ต้องหายครับหายวันหายคืน คืนสู่สภาพของความเป็นเฮียจีวอนให้ได้ลุก คืนสู่สภาพของความเป็นเฮียจีวอนให้ได้ คุณหมอเขาบอกว่า ถ้าเนื้อเนี่ย ถ้าเนื้อตายมันหลุดออก เขาก็จะทำการรักษาสมานแผล ก็ออกจากโรงพยาบาลถ้าแผลหายแค่นั้นเอง ข้างในไม่มีปัญหาแล้วคุณหมอบอกข้างในไม่มีปัญหา ก็เรื่องเลือด เลือดไม่ติดเชื้อ เลือดเขาไม่ติดเชื้อแล้วก็ ตับไตไส้พุง ภาวะไตนี่ไม่ติด ภาวะไตปกติครับ ตับก็ปกติ หัวใจตรวจหัวใจด้วย ปกติ หัวใจก็ปกติ แต่ว่าจะเป็นเลือดจางนิดเดียวเป็นเลือดจางนิดเดียวด้วยภาวะที่คุณหมอเขาเจาะเลือด เสียเลือดมากก็ได้เสียเลือดมากแล้วก็เจาะเลือดเอาไปตรวจ ก่อนตรวจที่มุกดาหารด้วยแล้วก็ตรวจที่นี่ด้วยมันเสียเลือดมากก็เลยเป็นเลือดจางนิดเดียว นอกนั้นเม็ดเลือดขาวก็ปกติ เม็ดเลือดขาวก็ปกติหมดทุกอย่าง เนี่ยเขามาแค่วันเดียวเองเนี่ย เขามาแค่วันเดียวเองเราคิดช้าไปหน่อย พระอาจารย์คิดช้าไปหน่อย คิดช้าอะไรคิดช้าตรงที่ว่า ก็ ไม่ได้ปรึกษาคุณหมอที่อยู่ คุณหมอแม่หมอวิภาวดี ปรึกษาคุณหมอเมื่อวานเนี่ย คุณหมอแม่หมอ แม่หมออยู่ที่วิภาวดีสัตวแพทย์นะ ทักแชทไปปรึกษาท่านท่านก็แนะนำดี ที่นี่ดีที่สุดหนึ่งในประเทศไทยเลยก็บอก โรงพยาบาลปิยมิตรนี่ ที่หนึ่งในประเทศไทยเลย รักษา หายเร็วด้วยบอกหายเร็วด้วย ก็อย่างที่ โยมแม่หมอพูด ก็ดีขึ้นมากเลย แต่ว่าต้องอดทนเข้าใจบอกบักลาต้องอดทนเขา เป็นเรื่องปกติเกิดขึ้น ตั้งอยู่ทุกคนย่อมเจ็บป่วยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์ย่อมเจ็บป่วย ในเมื่อถ้าเจ็บป่วยแล้ว เกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยแล้วต้องรักษา ในเมื่อ รักษาก็ต้องรักษาให้ดีที่สุด เฮียจีวอนเขาไหว ไม่ได้ระดมทุนในการรักษานะ ไม่ต้องโอนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย เพียงแค่ส่งใจส่งกำลังใจมาให้เฮียจีวอนก็พอ ว่า เฮียจีวอนเขามีทุนในการรักษา เขาไหว เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเฮียจีวอนเขามีทุน ทีนี้ ห้ามเด็ดขาดห้ามนำเฮียจีวอนนี่ ไประดมทุนในการรักษาห้ามเด็ดขาดถ้าเห็นนี่ ไม่ได้ เพราะว่าเฮียจีวอนเจ็บป่วยก็บอกมาแต่ไหนแต่ไรเฮียจีวอนเจ็บป่วยไม่สามารถที่จะระดมทุนได้เพราะว่าเขามีทุนของเขา เฮียจีวอนครับ พ่อกำลังสิไปแล้วเข้าใจบ่บักลา พ่อกำลังสิไปแล้ว ให้บักลาอดทนเด้อ ให้บักลาอดทน ให้จีวรอดทนลูก จีวรอดทนให้ถึงที่สุด อดทนลูกเดี๋ยวก็ไปอยู่วัดแล้วเข้าใจบ่ครับ บักลาต้องอดทนไหน ใจบ่ พ่อมาหาบักลา บักลาต้องอดทน ใจบ่ครับ อดทนสู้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  วันคืนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูก เช้า สายเย็น กลางคืนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูก ผ่านไป เราเดี๋ยวก็แข็งแรง เราก็แข็งแรงครับ ที่นี่ คุณหมอเขาดูแลแบบใกล้ชิดมากเลย พี่พยาบาลเขาดูแลแบบใกล้ชิดมากเลย ต้องอยู่ในสายตา ต้องอยู่ในสายตา นะ สาธุขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ขอแค่กำลังใจให้เฮียจีวรก็พอ พรุ่งนี้หลวงตาถึงจะกลับพระอาจารย์ถึงจะกลับ ต้องดูเฮียจีวรอีกเป็นกำลังใจให้เฮียจีวรเดี๋ยวมาป้อนอาหารอีกวันหนึ่ง พระอาจารย์ป้อนเขากินได้เยอะกินได้เยอะมากๆเลย กินแล้วเดี๋ยวก็ขับถ่ายเองอัตโนมัติ เนาะ เก่ง บ่ต้องน้ำตาซึมบ่ต้องห้องไห้เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ครับ บ่ต้องน้ำตาซึมแล้วเขามันสิอายเขามันสิอายเอ่ยพยาบาลเขา เข้าใจบ่ครับต้องอดทนเลย เมื่อเราต้องอดทน อดทนลูก ต้องอดทนให้ได้ลูกเราเป็นผู้ชาย ต้องอดทน เพิ่ง มารับรู้ว่า ความรักความเมตตาที่ มัน บริสุทธิ์ ด้วยความเป็นห่วงนี่ มันยิ่งใหญ่มากๆเลย เนี่ยเฮียจีวอนครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคน ส่งกำลังใจให้เฮียจีวอนด้วยนะ สาธุสาธุ